สวัสดีจ้า ครัวออฟฟิศวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆ กินง่ายๆ แล้วก็เขาเรียกกันดีต่อสุขภาพแล้วกัน วันนี้ทุกคนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ
ใครตัดผมเหรอ
แน่นอน วันนี้ก็คือเราต้องตามวิถีของเน็ตไอดอล
ทรงอะไรอ่ะ
เหมือนใครเหมือนใครทุกคน เหมือนใคร คิดว่าได้ไหมทุกคนแบบทรงเนี้ย ได้ไหมเข้ากับแพรไหม หมายถึงว่าแพรได้ไหมได้เหมือนเขาไหม <laughs> วันนี้ทุกคนเป็นเมนูที่รู้สึกแบบอยากทำกินมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักที เป็นเห็ดเข็มทองพันเบคอน แต่ว่าเราวันนี้เราเลือกใช้สามชั้นเพราะว่าเบคอนน่ะสามชั้นมันน่ากินกว่าทุกคนดูมันดูมันดูความมัน วัตถุดิบก็คือเห็ดเข็มทองสามชั้น นี่เราล้างมือแล้วนะทุกคน แค่ถนัดใช้มือมาก นี่เอาสามชั้นมาวางจัดให้มันเรียบร้อย เมนูนี้แบบง่ายจริงๆ ง่ายมากๆ แล้วก็เห็ดเข็มทองวาง พันจ้า แค่นี้เองทุกคน เป็นเมนูง่ายๆ ง่ายจริงๆบอกเลยอันนี้จ้า รอบนี้ขอเซตที่แบบเนื้อแน่นๆ แพรจะใช้ไฟที่หนึ่งร้อยหกสิบ สิบนาที แล้วเราก็ค่อยมาพลิกอีกด้านหนึ่ง อีกห้านาที ส่วนน้ำจิ้มวันนี้แพรจะใช้เป็นซอสพริก เพราะว่าไม่รู้จะจิ้มกับอะไรดี <laughs> แต่บางคนอาจจะจิ้มกับน้ำจิ้มซุกี้ก็ได้นะ แต่ขอแอบไปค้นในออฟฟิศในตู้เย็นของออฟฟิศหน่อยว่ามันมีน้ำจิ้มซุกี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีทุกคนก็ซอสพริกตามนั้น อ่ะพี่สิบทุกคนเราได้กลิ่นแบบ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลุ้นๆ โอ้ยทุกคน เห็ดเรา เห็ดเราจะไหม้ เราขอกลับหมูก่อนแล้วกัน แต่แพรว่าจริงๆแล้วแบบ เราใช้ไฟแค่ร้อยหกสิบก็พอนะทุกคน แค่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับด้านอย่างละห้านาที เพราะว่าน่าจะได้นะ แต่นี่เรามาต่อค่ะ สามนาทีปะสามนาทีโอนหอมมาก เฮ้ย เมนูนี้แนะนำ แนะนำให้ไปทำตามเลยทุกคน ความฟินของหมูสามชั้น แล้วก็ความฟินของเห็ดเข็มทอง หืม ฟินนะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะ คลิปหน้ามาลุ้นกันว่าทำอะไรดี ทำอาหารคาว อาหารหวาน หรือทำเป็นแบบ เมนูอื่นที่ไม่ใช่หม้อทอด ไปตามลุ้นกันนะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบาย